เรื่องเล่าที่สืบทอดกันมายาวนานในหมู่ชาวบ้าน ถึงหญิงสาวผู้เป็นจิตวิญญาณร้อยรักของหมู่บ้าน ความเศร้าโศก ความแค้นเกิดขึ้นจากการสูญเสียที่ไม่อาจทนได้ ทำให้เธอกลายเป็นผีแม่หม้ายที่เล่าขานกันมา เนตรนภาเป็นหญิงสาวที่สวยงาม น่ารัก และเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน เธอและเดชาดวงจิต เป็นคู่หมั้นที่รักกันมาก การแต่งงานของเขาถูกกำหนดขึ้นในวันที่สวยงามแห่งหนึ่ง ทุกคนในหมู่บ้านต่างตั้งตารอวันนี้อย่างที่สุด ในวันแต่งงาน เดชาดวงจิตได้เดินทางไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพื่อนำเครื่องประดับของเจ้าสาวมาให้ เนตรนภาแต่งตัวในชุดแต่งงานสีขาวที่สวยงามราวกับเจ้าหญิงในนิทาน รอคอยอยู่ที่บ้านพร้อมด้วยเพื่อนๆและครอบครัวที่ต่างยิ้มแย้มด้วยความสุข แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เดชาดวงจิตไม่เคยกลับมา ข่าวร้ายถึงหูของเนตรนภาว่าเขาประสบอุบัติเหตุระหว่างทางและเสียชีวิต เธอทรุดลงพื้นร้องไห้อย่างไม่มีเสียง หัวใจของเธอแตกสลายเหมือนหินถูกทุบ เนตรนภาไม่อาจยอมรับความจริงได้ วันๆเธอใช้เวลานั่งข้างหลุมศพของเดชา ร้องไห้และเรียกชื่อเขาในความมืด ความโศกเศร้าทำให้เธออยู่ไม่ได้ ชีวิตของเธอจมอยู่ในความเศร้าสลด จนกระทั่งคืนหนึ่ง บางสิ่งกลายพันธุ์กับหัวใจของเธอ เธอเริ่มเห็นภาพของเดชาดวงจิตทุกคืนในฝันของเธอ พร้อมกับข้อความที่เขาส่งมา บอกให้เธอตามหาเขามาอยู่ด้วยกัน คำพูดเหล่านั้นสะกิดใจเธอจนต้องลุกขึ้นหา เนตรนภาที่หายไปจากหมู่บ้านได้กลายเป็นตำนาน เธอกลายเป็นผีแม่หม้ายที่ร่ำร้องเรียกหาคู่รักของเธอในความมืด บ่อยครั้งที่ชาวบ้านได้ยินเสียงร้องไห้และเรียกชื่อของเดชาจากป่าใกล้หมู่บ้านในตอนกลางคืน ผู้ที่กล้าพอจะเดินทางผ่านป่านั้นในเวลากลางคืนบอกว่า ได้เห็นหญิงสาวในชุดแต่งงานเดินลากกระโปรงของเธอบนพื้น ดวงตาของเธอเป็นสีแดงจากการร้องไห้ และเธอมักจะถามว่า คุณเห็นเดชาของฉันไหม ตำนานของเนตรนภายังคงเล่าขานต่อไปในหมู่ชาวบ้าน และเชื่อกันว่า ใครที่ได้ยินเสียงของเธอในคืนที่เดือนไม่ขึ้น จะต้องประสบกับความโศกเศร้าไม่ต่างจากเธอ ตำนานผีแม่หม้ายเป็นการเตือนใจให้ทุกคนที่ได้ยินเรื่องราวนี้ตระหนักถึงความรัก ความสูญเสีย และการยึดติดกับอดีตที่อาจจะนำไปสู่ความหายนะ หลังจากที่หมู่บ้านต่างกล่าวขวัญกันถึงวิญญาณของเนตรนภา ชาวบ้านหลายคนเล่าว่า เคยพบเห็นเธอในยามราตรี บางคืนพวกเขาจะได้ยินเสียงร้องไห้โศกเศร้าที่ดังมาจากป่า ซึ่งเป็นเสียงที่เศร้าสลด จนใครต่อใครก็ต้องหวาดกลัว นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า ในบางคืนที่ฟ้ามืดประดับด้วยดาว เด็กๆที่หลงเล่นใกล้ป่า จะได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องเรียกชื่อเดชา และถ้าใครพยายามติดตามเสียงเหล่านั้นลึกเข้าไปในป่า พวกเขาจะพบเพียงหมอกหนาทึบที่ไม่สามารถทะลุผ่านได้ และเสียงร้องที่ค่อยๆเบาลง จนหายไปในความมืด คำสาปของเนตรนภาไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องราวของความรักที่สูญเสีย แต่ยังรวมถึงคำเตือนถึงการแทรกแซงชะตากรรมของผู้อื่น บางรายงานกล่าวถึงคนรักหนุ่มสาวที่หลงป่าเข้าไปในเขตที่เนตรนภาเคยเดินผ่าน และกลายเป็นว่าเหตุการณ์เหล่านั้นมักจะจบลงด้วยความที่ ไม่มีวันกลับมา การปรากฏตัวของเธอไม่เพียงแต่เป็นการเตือนใจ แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงความเชื่อเก่าแก่ว่า บางครั้ง ความรักที่แท้จริง อาจจะนำไปสู่การยึดติดที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้ ความหลอนของเนตรนภา จึงไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้าย แต่เพื่อสอนให้รู้ว่าความรักนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน และสามารถทำลายได้เช่นกัน วันหนึ่ง มีหญิงสาวผู้หนึ่งที่เข้ามาในหมู่บ้าน และได้ยินเรื่องราวของเนตรนภา ใจเธอถูกจุดประกายด้วยความสงสาร และเธอตัดสินใจที่จะช่วยให้วิญญาณของเนตรนภา ได้พบกับความสงบ หญิงสาวได้ทำพิธีกรรมโบราณตามตำราที่เธอพบในห้องสมุดเก่าแก่ของหมู่บ้าน เพื่อเชิญวิญญาณของเนตรนภากลับมา พิธีกรรมดำเนินไปท่ามกลางความมืดของป่าใหญ่ และในที่สุด เสียงร้องของเนตรนภาก็เงียบหายไป เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณปรากฏขึ้น หญิงสาวนั้นรู้สึกได้ถึงความสงบที่ไหลเข้ามาในใจของเธอ และเธอเชื่อว่าเนตรนภาได้พบกับความสงบแล้ว ตำนานของผีแม่หม้ายเป็นบทเรียนที่สอนให้รู้ว่า ความรักที่แท้จริง สามารถทำให้คนเรามีทั้งความสุขและความทุกข์ได้ และบางครั้ง ความยึดติด ก็สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่หลวง ผีแม่หม้ายของเนตรนภา จึงเป็นตำนานที่ไม่เพียงแต่น่ากลัว แต่ยังเต็มไปด้วยข้อคิดและความหมายลึกซึ้งที่สะท้อนถึงความเป็นมนุษย์